จะเป็นยังไงถ้าคุณต้องเข้ารับการผ่าตัดกับหมอขั้นเทพที่มีอัตราการเสียชีวิตแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอแนะนำคุณ Robert Liston ศัลยแพทย์มือไวแห่งยุคกับ skill การรักษาแบบผ่าหนึ่งตายสามภายใน สอง นาทีครึ่ง คืองี้ฮะ เรื่องมันมีอยู่ว่าในศตวรรษที่ สิบเก้า สมัยที่ยาสลบยังไม่ถูกคิดค้นขึ้น การผ่าตัดต้องทำให้ไวไว้ก่อน เพื่อให้คนไข้เจ็บน้อยที่สุด โดยคุณลิสตันเนี่ยก็ถือเป็นหมอขั้นเทพในตอนนั้นเลยครับ กับสถิติผ่าตัดขาคนไข้ได้ภายใน ยี่สิบแปด วินาที ตึงสุดในลอนดอน เอ้ย ลอนดอน แต่แล้วการผ่าตัดในตำนานก็มาถึงฮะ เมื่อพี่แกต้องผ่าตัดแขนคนไข้รายหนึ่ง และด้วยความเร็วของพี่แกภายใน สอง นาทีครึ่งก็ เรียบร้อยครับ ตายไป สาม รายฮะ รายแรกคนไข้เสียชีวิตจากการติดเชื้อ รายที่สองด้วยความเร็วของพี่แกเฉือนนิ้วผู้ช่วยไปด้วย ติดเชื้อตายไปอีกราย รายสุดท้ายคนดูก็ไม่รอดฮะ ดูใกล้ไปหน่อย เจอเลือดกระเด็นใส่บวกกับมีดที่ตวัดไปใกล้พี่แกสุดๆ ช็อกตายไปอีกรายครับ เป็นไงฮะ โปรพาหนึ่งตายสาม ความเร็วไว้ใจได้ แต่จะรอดไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ